เรียนประธานสภาเทศบาลเมืองไทรม้า ขณะนี้เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น กระผมนายนรินทร์บุญฉ่ำ เลขานุการสภาเทศบาลเมืองไทรม้า ได้ตรวจสอบรายชื่อสมาชิกสภาที่มาร่วมลงลายมือชื่อ ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ท่าน ถือว่าครบองค์ประชุม และในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านสิบเอกวีรชาติป้อมพันธ์ ประธานสภาเทศบาลเมืองไทรม้า จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และเปิดประชุมสภากราบเรียนเชิญครับตามมติที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า ได้กำหนดวันประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า สมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาการดำเนินงานตามภารกิจและอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเมืองไทรม้านั้น สภาเทศบาลเมืองไทรม้าขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า สมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าชั้นสาม จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ และเข้าประชุมสภาตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวข้างต้น โดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเลขานุการสภาเทศบาลเมืองไทรม้าที่ได้กล่าวรายงานนะครับ และขณะนี้สมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าได้มาครบองค์ประชุมแล้วครับผมขอเปิดการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สองครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีระเบียบวาระการประชุม หกระเบียบวาระการประชุมด้วยกันตามเอกสารหนังสือที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบไม่มีนะครับ ในระเบียบวาระที่สองเรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญท่านประธานตรวจรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้ากล่าวรายงานขอเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานสภาครับ ครับเรียนท่านประธานสภาเทศบาลเมืองไทรม้าและผู้เข้าร่วมรับฟังการประชุมที่เคารพทุกท่าน กับผมนายบุญชูจันทดิต ประธานคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า ได้มาพร้อมกัน เพื่อตรวจรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สอง ขอโทษครับครั้งที่หนึ่งครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันจันทร์ที่ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการได้ตรวจรายงานการประชุมขั้นต้นแล้วเห็นว่าครบถ้วนถูกต้องจึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญขอบคุณมากครับ
ตามที่ท่านเลขานุการ คณะ รายงานตามที่ขออนุญาตครับตามที่ท่านประธาน คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมสภาได้กล่าวรายงานเสร็จสิ้นแล้ว มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าท่านใดจะก่อแก้ไขในรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าสมัยสามัญ สมัยที่สองครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฉบับนี้เพิ่มเติมขอเชิญครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านใดจะขอแก้ไขเพิ่มเติมในรายงานการประชุมสภาฉบับนี้ผมจะขอมติต่อที่ประชุมสภานะครับ มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าในที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าแห่งนี้ท่านใดเห็นชอบรับงานรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านใดเห็นชอบโปรดยกมือขึ้นครับ ท่านเลขานุการนับ
มติเห็นชอบ สิบหก เสียง งดออกเสียง สอง เสียงครับ
ครับมติที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ต่อไปในระเบียบวาระที่สามกระทู้ถามไม่มีนะครับ ในระเบียบวาระที่สี่เรื่องที่คณะกรรมการที่สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้ว ข้อ สี่จุดหนึ่ง ญัตติการพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สองขั้นแปรญัตติ ตามที่สภาเทศบาลเมืองไทรม้าได้พิจารณาร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองไทรม้า เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้ามีมติเห็นชอบ สิบหก เสียงงดออกเสียงหนึ่งเสียงไปแล้วนั้น ในวาระที่สองขั้นแปรญัตตินี้ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงในวงเล็บฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดสาม ข้อสี่สิบห้า วรรคสาม ญัตติร่างข้อบัญญัติงบประมาณ จะพิจารณาสามวาระรวดเดียวไม่ได้ และในการพิจารณาวาระที่สองให้กำหนดระยะเวลาเสนอคำแปรญัตติไว้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับแต่สภาท้องถิ่นมีมติรับหลักการแห่งข้อบัญญัติงบประมาณนั้น ดังนั้นญัตติการพิจารณาร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองไทรม้าเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการในการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า สมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้านั้น ที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าได้มีมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ จำนวน สิบหก เสียงและงดออกเสียงหนึ่งเสียง ถือว่าร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองไทรม้าเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้ามีมติเห็นชอบแล้ว ญัตติเรื่องการพิจารณาร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองไทรม้างบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สอง ขั้นตอนการแปรญัตติ ตามเอกสารรายงานการรับคำแปรญัตติที่จัดส่งให้ทุกท่านทราบไปแล้วนั้น กระผมขอเชิญประธานคณะกรรมการแปรญัตติ ได้ชี้แจง ต่อที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าแห่งนี้ได้รับทราบขอเชิญครับ
กราบกราบเรียนประธานที่เคารพ กับผมนายชาลีจันดิตสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่สาม ในฐานะประธานกรรมการ แปรยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะผู้บริหารได้นำเสนอผู้นำผู้บริหารได้นำเสนอญัตยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้า สมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันจันทร์ วันที่ห้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ น และที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้ามีมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่ง ขั้นรับหลักการแห่งราชเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อบังคับ ให้มีการแบ่งแปรยติใน ยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่สภาเทศบาลเมืองไทรม้า มีมติรับหลักการแห่งยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะกรรมการ แปรยติ ได้มาทำหน้าที่รับคำแปรยติระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด และ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีผู้ยื่นเสนอคำแปรยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่อย่างใด ตามกำหนดเวลาข้อบังคับดังกล่าวขอเรียนชี้แจงมายังท่านประธานสภาเทศบาลเมืองไทรม้า และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้า เพื่อโปรดทราบและพิจารณาดำเนินดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นต่อไปขอบคุณครับ
ตามที่ท่านประธานคณะกรรมการแปรยติ นายชาลีจันทนดิษฐ์ได้กล่าวรายงาน ให้ที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองแห่งนี้ได้รับทราบ แล้วว่าในวาระที่สองขั้นแปรยตินี้ ไม่มาไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าท่านใดมายื่นคำแปรยติ ในยติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามกำหนดเวลาในข้อบังคับดังกล่าว ต่อคณะกรรมการแปรยติ ถือว่าในวาระที่สองขั้นแปรยตินี้ สภาเทศบาลเมืองไทรม้ามีมติเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปตามร่างเดิมนะครับ ที่ประชุมรับทราบนะครับ สี่จุดสอง ญัตติการพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สามข้างขั้นลงมติ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงในวงเล็บฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดสาม ข้อห้าสิบสอง การพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในวาระที่สามขั้นลงมตินี้ ตามข้อบังคับไม่มีการอภิปรายเว้นแต่ที่ประชุมสภาท้องถิ่นจะได้มีมติให้มีการอภิปรายถ้ามีเหตุอันสมควร ดังนั้นในวาระที่สามขั้นลงมตินี้ไม่มีเหตุอันสมควรที่จะให้มีการอภิปรายในญัตติวาระที่สามขั้นลงมตินี้จึงไม่มีการอภิปราย การพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอขออนุมัติต่อที่ประชุมสภาเพื่อให้ที่ประชุมสภาแห่งนี้เห็นชอบ ตามข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นนั้น อาศัยอำนาจตามความ ในพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงในวงเล็บฉบับที่สี่ ฉบับที่ขออภัยครับฉบับที่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราหกสิบ จึงตราเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขึ้นไว้
จะต้องถ่ายต่อไหม
โดยความเห็นชอบของสภาเทศบาลเมืองไทรม้า
ต้องถ่ายเรียงมั้ย
และนำเสนอลงนามความเห็นชอบของผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
มันจะจบแล้ว ต้องถ่ายเรียง
ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
ถ่ายเดียว
มาตราหกสิบสอง
ถึงแค่นี้แล้วก็ไปหา
ภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่สภาเทศบาลเมืองไทรม้าได้มีมติเห็นชอบ
พวกนี้ ไม่รู้
ด้วยกับร่างเทศบัญญัติในกรณีเทศบาลเมือง
ถ้ามันจะจบแล้ว
ให้ประธานสภาส่งร่างร่างเทศบัญญัติไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อพิจารณาและผู้ว่าราชการจังหวัดต้องพิจารณาร่างเทศบัญญัติให้แล้วเสร็จและส่งคืนประธานสภาภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับร่างเทศบัญญัติ เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบลงนามแล้วให้ส่งให้นายกเทศมนตรีลงนามบังคับใช้เทศบัญญัติต่อไป ดังนั้นเทศบัญญัตินี้เรียกว่า เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าท่านใดในที่ประชุมสภาแห่งนี้จะเรียนสอบถามเพิ่มเติมในญัตตินี้ขอเชิญครับ ไม่มีครับ ถ้าไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าในที่ประชุมแห่งนี้
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
เชิญเชิญท่านวันชัยป้อมพันธ์สมาชิกเขตเลือกตั้งที่สองครับ
ขอบคุณครับท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายวันชัยป้อมพันธ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าเขตตั้งที่สอง มีเรื่องเรียนถามเพื่อเป็นความรู้หรือหรือให้ สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านรับทราบนะครับ ว่าในการในการประชุมครั้งก่อนๆเนี่ยผมเคยจำได้อันนี้มีที่ว่าวันนี้มีแผนทบทวนที่มาให้เปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ คือไม่ได้ไม่ได้อภิปรายหรืออะไรนะครับเหมือนเรื่องสอบถามนะครับ คือ แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธานะครับ และโครงการจัดซื้อที่ดินสวนสาธารณะ แห่งที่สอง นะครับ ที่ว่าจัดซื้อสร้างสวนสาธารณะแห่งที่สองบริเวณหมู่ที่สาม สี่ ห้าเปลี่ยนเป็นจัดซื้อที่ดินสวนสาธารณะแห่งที่สองบริเวณหมู่ที่สี่ ห้า หก แต่ ว่าผมจำได้นะครับว่ามีท่านคณะผู้บริหารคนหนึ่งเนี่ยเคยพูดไว้ว่า มันมีหมู่สามบางส่วนเขตฝั่งนู้น น่าจะใส่ว่าหมู่สามบางส่วนด้วยนะครับ ที่สอบถามเพื่อเป็นความรู้หรือ ในความรู้ให้สมาชิกรับทราบเลยครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อข้อข้อสักถามท่านสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องในเพิ่มเติมที่เด็กเด็กเอาไปน้องๆเอาไปแก้ไขใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตเดี๋ยวให้ท่านเรียนถามในระเบียบวาระอื่นๆอีกครั้งนะครับ
เอางั้นเหรอครับ
อ่าครับครับเชิญนั่งครับ ครับ ในในขั้นลงมติเทศบัญญัติอันอันนี้เดี๋ยวได้ดำเนินการไปก่อนนะครับ ครับ ถ้าไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านใดจะเรียนสอบถามเพิ่มเติมในยตินี้ ผมจะขอมติต่อที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองไทรม้าแห่งนี้นะครับ มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านใดเห็นชอบกับร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองไทรม้าเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สาม ขั้นลงมติได้โปรดยกมือขึ้นครับ เชิญท่านเลขานับครับ
มติเห็นชอบ สิบหก เสียง งดออกเสียง สอง เสียงครับ
ครับ มติเห็นชอบสิบหกเสียงงดออกเสียงสองเสียงมติที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ต่อไปในระเบียบวาระที่ห้าเรื่อง ที่เสนอใหม่ไม่มี และในระเบียบวาระที่หกเรื่องอื่นๆในระเบียบวาระอื่นๆนี้มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าท่านใดจะเรียนสอบถามทางฝ่ายบริหารเพิ่มเติมขอเชิญครับ ครับเชิญท่านวันชัยป้อมพันธ์สมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่สองครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ คือ ข้อแบบแบบแบบเดิมนะครับ ที่ผมจะถามนะครับ คือจัดซื้อที่ดินสวนสาธารณะแห่งที่สองนะครับ หมู่ที่สามสี่ห้าเป็นจัดซื้อที่ดินสร้างสวนสาธารณะแห่งที่สองหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หก ที่ผมพูดเนี่ยคือว่าผมเคยประชุมแล้วมีคณะผู้บริหารเนี่ยเคยบอกว่ามันมีหมู่ที่สามบางส่วนในเขตฝั่งรัตนทิเบศฝั่งทางนู้นนะครับ อยากจะให้แบบว่าเปลี่ยนเป็นจัดซื้อที่ดินสวนสาธารณะแห่งที่สองบริเวณหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกและหมู่สามบางส่วน นะครับ เป็นไปได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไงผมขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าตอบข้อสงสัยข้อซักถามเพื่อนสมาชิกขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพถึงเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ในข้อซักถามเกี่ยวกับเรื่องแผนไอ้ตรงนี้มันอยู่ในแผนนะ อยู่ในแผน เวลาจะแก้เราต้องไปแก้ในคณะกรรมการแผน นะครับ ที่มีท่านเป็นกรรมการอยู่ด้วย นะต้องไปแก้ตรงนั้น ตอนนี้ถ้าตามความเข้าใจอ่ะตอนนั้นท่านรองโอ นะท่านรองโอบอกว่าสี่ห้าหกโอเคแต่อยากจะได้สามบางส่วน ซึ่งเป็นถนนซอยไซม้าฝั่งนู้นน่ะมันมีหมู่สามปนอยู่ประมาณสัก ส่วนหนึ่งประมาณสักห้าหกสิบไร่ได้ประมาณนั้นนะครับก็ชี้แจงให้ท่านเพื่อนสมาชิกได้รับทราบเดี๋ยวไปแก้ใน เวลาประชุมแผนครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับทราบแล้วนะครับหายข้อสงสัย มีสมาชิกท่านอื่นจะเรียนสอบถามในยตินี้ขอเรียนเชิญครับ เชิญท่านนรินทร์บุญธรรม ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานสภาผมนรินทร์ บุญธรรม สมาชิกสภาเขตเลือกตั้งที่สองนะครับ ก็อันนี้ผมอยากจะ ปรึกษาเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ คือสมัยประชุมเอ้ยสมัยประชุมคราวที่แล้วเนี่ย ได้ถามเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยได้เตรียมพร้อมหรือยัง อ่าก็ได้รับคำตอบมาว่าเตรียมพร้อมแล้ว แต่ตอนนี้มันมี บางส่วนที่มันเป็นความรับผิดชอบของทางชลประทานเช่นประตูน้ำตามคลองต่างๆเนี่ย ไม่ทราบว่าทางเราเนี่ยได้ได้ประสานงานกับทางกรมชลประทานด้วยหรือเปล่าครับเพราะว่า อุปกรณ์เหล่านั้นเองใช้งานได้ปกติหรือไม่ เพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ ผมอยู่ริมน้ำเนี่ย ก็ระดับน้ำก็ค่อนข้างเริ่มเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะ ให้ช่วยประสานงานกับทางชลประทานให้ เตรียมพร้อมกับเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ครับ ให้ให้พร้อม เอ่อรับสถานการณ์น้ำนะครับ ขอบคุณครับ
ตามที่เพื่อนสมาชิกได้ถามเกี่ยวเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำ ครับว่าทางเทศบาลไทรม้ามีความเตรียมพร้อมขนาดไหนและเครื่องไม้เครื่องมือและความพร้อมก็คงน่าจะ เตรียมพร้อมได้มีความพร้อมแล้วแล้วก็ น่าจะเป็นประตูใหญ่ประตูใหญ่ๆใช่ไหมที่เกี่ยวกับกรมชลประทานที่ดูแล ว่าได้ประสานงานไว้ยังถ้าเวลามีเหตุฉุกเฉินเปิดปิดไม่ได้หรืออะไรประมาณนั้นครับผมก็ขอเรียนเชิญให้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าได้ตอบข้อซักถามเพื่อนสมาชิกขอเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพถึงเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งในความห่วงใยนะครับเกี่ยวกับเรื่องประตูน้ำที่ชลประทานดูแลอยู่มีคลองวัดแดงคลองบางกำลังและคลองสวนพริก ตอนนี้เราได้ประสานไปทุกคลอง นะโดยทางท่านรองโอได้ประสานจากการซ่อมแซมที่คลองสวนพริก สมบูรณ์ดีนะครับคลองบางกำลังนะก็สอบถามท่านรองสุรินทร์บอกเรียบร้อย คลองวัดแดงผมได้คุยกับผู้ใหญ่หมู่เก้า เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วผู้ใหญ่ตุ๊ก บอกเรียบร้อยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวเราพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะประชุมคณะผู้บริหารเกี่ยวเรื่องการป้องกันน้ำท่วมนะครับก็จะขับเคลื่อนเป็นระยะระยะไปขอบคุณครับ
เพื่อนสมาชิกรับทราบนะครับ สรุปครับพร้อมใช้งานครับเปิดปิดได้ปกติ มีสมาชิกท่านใดจะเรียนสอบถามในญัตติอื่นๆนี้มีไหมครับเรียนเชิญครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าท่านใดจะเรียนสอบถามเพิ่มเติมแล้ว ก่อนปิดการประชุม ผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมผู้เข้าร่วมประชุม ทุกท่าน ที่เข้าร่วมประชุมด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้องขอขอบคุณอีกครั้งผมขอปิดการประชุมขอบคุณครับ